ใต้เขาออกดอกได้ทำไมจันทร์ผ่าฝนจะไม่ได้ สำหรับการวางแผนเรื่องการพ่นสารจะทำช่วงไหนนะต้องดูความพร้อมของใบทุเรียนที่ตัวเองเตรียมมาด้วยนะครับบางคนอาจจะ สองใบ บางคนไม่เอาเอาเทอาจจะสามใบ
สามใบ
แต่ทางนี้ทางนั้นเทคนิคก็ต้องใบเพสลาดเท่านั้นที่จะมีพื้นที่รับสารให้เพียงพอเราสามารถที่จะไป
อ่า
ยับยั้งจิบลิน ได้เพื่อที่พัฒนาจากใบมาเป็นตาดอก ได้ อันนี้ก็คือง่ายๆครับไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสแต่วางแผนให้ดีเรื่องพยากรณ์อากาศ
อ่าสำคัญเลยคือ
สำคัญ
พยากรณ์อากาศ
ครับ
อ่าเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็สภาพอากาศไม่เหมือนกันอีกจะต้องเช็คในพื้นที่ของตัวเองอ่า
อย่างโซนโป่งน้ำร้อนปีนี้ทุกคนเขาบอกว่าถ้าเราทำดอกช่วงนี้จะไปเจอดอกผ่าฝนพอดี
อืม
เหมือนโซนใต้
ส่วนได้
ใต้กับใต้กับจันทร์ปีนี้ก็คือจะใกล้เคียงกันมากแล้วลองดูครับ
อ่าแล้วเรามาลองติดตามกันนะครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่พี่
ครับ
เอฟ ซี ปุ๋ยตราหญิงงามทุกท่านนะครับกับผมน้องวัดหญิงงามนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่พิกัด สวนสามพี่น้องนะครับตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับผม วันนี้นะครับเราก็จะพามาชมการฉีดพ่นสารรอบที่สองนะครับของแปลงที่อาจารย์ธีรภัทรอุ่นใจของเราดูแลอยู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมีเทคนิคอะไรดีๆมามอบให้นะครับยังไงมาติดตามกันนะครับพี่ๆมาครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ได้ติดตามอาจารย์ธีรภัทรอยู่แล้วนะครับก็สังเกตเลยว่าเอ๊ะทำไมปีนี้โป่งน้ำร้อนถึงได้รีบลงสารก่อนพื้นที่อื่นเลยนะครับอาจารย์
ปกติโซนโป่งน้ำร้อนมันจะล่าเนาะเออล่ากว่าทางโซนตราดทางจันทร์โซนล่างเนาะ
จะล่าใช่ครับ ครับผม
ทีนี้ผมนำเทคนิคที่ของผมที่เคยทำมาใช้ก็คือหมายความว่าก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ย
ครับผม
ผมใส่ปุ๋ยก่อนเลยไง
อ่าเราเร่งดึงใบออกมาก่อนเลย
เออ เราดึงบึงใบก่อนเลยครับยี่ห้าเจ็ดเจ็ดบวกหกสามสามเลย
อ
เนี่ยสอืงตัวบอกพอเราตัดเสร็จเราได้มาหนึ่งใบ
ม อ่านับหนึ่งละ
หลังจากนั้นเราก็ทำใบสองต่อ
อืม
เนี่ยครับใบสองมันมาเร็วไง
อื
มันมาช่วงช่วงเมื่อสิบวันที่แล้วมันเพสลาดพอดีเราก็สามารถที่จะ
ม
พอละใบมันหนาละ
อ่า
อ่าเราก็ลองดู
ลองดูลองดูลองดู <laughs>
เออลองดูครับ ลองดูในส่วนผมลองรู้สึกว่าจะเป็นเจ้าแรกนะที่ทำ
เจ้าแรกเลยครับอาจารย์
ไม่ไม่แน่ใจนะเออแต่ ลงก่อนเพื่อนเลยนะ
อืม
เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อว่าในเมื่อใบใบมันพร้อมใบสองนี้แล้วเราก็ลงสารเลยนะไม่ต้องรอถึงใบสามถ้าใบสามถ้าจะไปเจอช่วงพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาเองมันก็จะไปชนทางอื่นอีก
อ
นะครับก็ลอืง
ม
ลองปรับเปลี่ยนเอาเขาเรียกว่าเทคนิค ที่ผมเคยทำอะแล้วเรามาปรับใช้ที่โป่งน้ำร้อน มันได้จังหวะพอดี
มาได้จังหวะพอดี
เพราะฉะนั้น ในปีต่อไปถ้าจังหวะแบบเนี้ยแล้วเราเราตัดทุเรียนก่อนเราสามารถทำใบได้ก่อนเราก็สามารถที่จะทำให้ทุเรียนโป่งน้ำร้อนออกก่อนได้
ออกก่อนใครอ่า
เออนี่ลองดูครับลองดูเป็นปีแรกที่ทำ
ลองดูลองดู เดี๋ยวเราจะไปเตรียมของสำหรับการลงสารวันนี้เนาะ
อืม
ครับผมเดี๋ยวพาไปดูโกดังยาของอาจารย์กันดีกว่าครับ
มามานี่เลยมานี่เลย
อ่า วันนี้ที่เราจะเน้นก็คือเป็นตัวสารเนาะซินทานะครับอาจารย์แล้วก็นอกจากซินทาแล้วอาจารย์ฉีดอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
เออมันจะมีตัวนี้นะครับซินทาซินทายี่สิบห้า
อ่า อ่า
แล้วงวดเนี้ย เราจะใช้ปุ๋ย ปุ๋ยน้ำศูนย์ยี่ห้าสามสิบ นี่
อืม
ตรงนี้
อ่า
แล้วก็เราจะมาบวกด้วย
ซ่าอ่าสารจับใบ
อ่าท็อปซ่า ท็อปซ่าแปดศูนย์
ครับผม
อันนี้ก็คือช่วยให้ดูดซึมได้เร็ว
อื
ขึ้น
มอ่า
ใบมันแห้งเร็ว
ต้องต้องชิงกับสภาพอากาศด้วยเนาะเพราะว่ามันต้องเว้น
อากาศ
อ่า
อ่ะ
เน้นในการแทรกซึมให้ไวหน่อย
ใช่ครับต้องต้องการให้มันซึมเร็วใบแห้งเร็วนะเพราะว่ามันจะได้
กับ อืม
อ่าเขาเรียกว่าเสริมประสิทธิภาพของสาร ที่ที่เราลงไป
อืม อ่าอันนี้จะเป็นการลงรอบที่สองแล้วนะครับแล้วก็รอบแรกอาจารย์สะสมอาหารหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมครับ
รอบที่สอง คือคือก่อนหน้านั้นอ่ะเราก็พ่นสะสมอาหารไปก็จะมีพวก อ่าสี่ยี่สี่พวกเขียวใหญ่
อ่า
อ่าอยู่ไหนเอออยู่
เขียวใหญ่นี่ อ่า
อยู่โน่น
ตรงนี้
เขียวใหญ่อ่า นะแล้วก็พวกแม็กพวก
มีตัวศูนย์ห้าสองได้ไหมครับอาจารย์
นี่อันนี้พ่นรอบแรกซิน
อืม
ซินดายี่ห้าบวกศูนย์ห้าสองสามสี่อันนี้ใส่ครึ่งกิโลต่อต่อน้ำสองร้อยลิตรอ่าครับ
อืม นำสองร้อยลิตรอ่าแล้วรอบแรกอาจารย์ลง
ลงไปเจ็ดร้อย
ลงไปเจ็ดร้อยอ่า
อ่าถ้าเจ็ดร้อยอันนี้อีกครึ่งกิโล แล้วก็บวก
อืม บวกตัวท็อปซ่า
ท็อปซ่าด้วยอ่ามาสามตัวที่เราใช้
อืม
แต่รอบนี้เราก็จะมาใช้
อ่า
ปุ๋ยตัวนี้มันเป็นการสะสมอาหารไว้ในตัวด้วย
อืมได้ครับงั้นเดี๋ยวเราเตรียมชุดนี้ไปเลยเนาะก็จะมีซินทา
อ่า
อันนี้อ่าแล้วก็ศูนย์ยี่ห้าสามสิบแล้วก็ตัว
แล้วก็อ่าแล้วก็
ท็อปซ่า
ท็อปซ่าท็อปซ่า
อ่า สามตัวนี้ โอเคครับงั้นเดี๋ยวยาพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเตรียม ไปดูหน้างานกันดีกว่าก่อนจะสื่อสารกัน โอเคครับผมตามมาครับผม
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
อึส อึอ่า
รอบสองนี้เราจะใช้ซินทายี่ห้าห้าร้อยซีซี
อ่าอาต้าห้าร้อยซีซี
ต่อ อัตราห้าร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นถังนี้มันพันลิตรเราก็จะใช้ สองลิตรครึ่ง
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 ลำดับเราใส่ตัวไหนก่อนนะครับอาจารย์
วิธีการ ที่นี่เราจะใช้สารจะใบลงก่อน
ลงก่อน
นี่สารจับใบนะครับอันนี้มันเขาจะบอกว่าอัตราการใช้ เรียบร้อยนะครับยี่สิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะสองร้อยลิตรเพราะฉะนั้นถังพันลิตรเราใช้หนึ่งร้อย
สองลิตร หนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อย
เออหนึ่งร้อยซีซี
หนึ่งร้อยซีซี
โอเค
โอเค
นี่
อันนี้
หนึ่งร้อยซีซี อ่าต่อไป อันนี้ สองร้อยต่อน้ำสองร้อยลิตรเท่ากับ
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
อ่า นี่เราไม่ต้องตวงนะเทได้เลยไหม
ศูนย์ศูนย์ ยี่ห้าสามสิบ อันนี้ไม่ต้องตวงเทเลยนะครับ ทีนี้สาร
อันนี้เราใส่ห้าร้อยต่อน้ำสองร้อยนะครับก็สองลิตรครึ่ง
อ่า สองลิตรครึ่งอ่า
โอเค
แกะเลยแกะเลย นี่ ตวงตวงห้าร้อยกันนะห้าร้อยก็หยุด เนื้อครีม
อืม
เหตุผลที่เราใส่สารจับใบก่อนเพื่อที่ เราใส่ สารลงไปหรือว่าใส่ปุ๋ยลงไปมันจะทำให้ละลายเร็ว ละลายแล้ว อ่ะทีนี้ทีนี้เทเลยเทเลย
ส่วน ส่วนนี้อีกสองลิตรอ่า
สองลิตรเทเลยอ่า หลังจากเรา ใส่สามตัวนี้ลงไปแล้วเดี๋ยว คนงานก็จะ ติดเครื่องแล้วกวน
อืม
กวนให้มันเข้ากัน นะ อันนี้ขั้นตอนของการ ผสมสารนะผสมสาร
ผสม อ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูเทคนิค การฉีดพ่นสารนะครับผมของอาจารย์ ไป
สังเกตใบนะครับใบ หลังจากที่เราพ่น เราพ่นสารไปครั้งแรกแล้วใบมันก็จะกำลังกำลังจะ เขียว นะฮะจะกลายเขียวอันนี้ก็เป็นรอบสองได้สิบวันมาแล้วนะตอนนั้นเราพ่นช่วงเพสลาดพอดีนะครับ
อืม อืมในรอบแรกเราจะฉีดตอนใบเพสลาด
ใบเพสลาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อันนี้ก็คือผ่านมาแล้วประมาณสิบวัน
ผ่านมาแล้วประมาณสิบวันวันนี้
อืม
แล้วก็ ใบมันจะเริ่มเริ่มแก่แล้วนะแต่ยังมีพื้นที่รับสารอยู่รอบสองนี้ วิธีการพ่นเราก็จะพ่น เป็นฟุ้งละอองให้มากที่สุดพ่นตั้งแต่
อ่า
รอบรอบทรงพุ่มเลย นะครับตั้งแต่
โดยจะไล่จากยอดสุด
ยอดลงมา
อืมจนจนถูกปลายกิ่งทุกกิ่ง
อ่าใช่ทุกยอดเนี่ยทุกยอด
อ่า เน้นเน้นเน้นที่บริเวณยอดอ่อน
อ่าบนยอดยอดอ่อนแล้วปลายลักษณะอย่างนี้
อืม
ที่นี่จะไม่พ่นในทรงพุ่มนะครับพ่นเฉพาะรอบรอบนอกเท่านั้นเอง
อ่า เฉพาะรอบ ชกพ่นเฉพาะรอบนะครับรอบทรงพุ่ม
รอบรอบนอกทรงพุ่ม
อ่าข้างในทรงพุ่มไม่ไม่ไม่ได้ฉีดเข้าไปข้างใน
ไม่ได้ฉีดเข้าไป
อ่า
ติดเครื่อง
โอเค เมื่อสักครู่นะครับเราก็ผสมสารอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอสอบถามถึงหลักการพ่นสาร ของอาจารย์ธีรภัทรหน่อยครับว่าโดยหลักการฉีดรอบแรกกับรอบที่สองเนี่ยแตกต่างกันไหม
รอบแรกเนี่ยเราจะใช้สารค่อนข้างที่จะเข้มข้น
อ่า
เจ็ดร้อยนะครับ
เจ็ดร้อยครับผม
เพราะนั้นการพ่นสารครั้งแรกเนี่ยมันเป็นช่วงที่ใบเพสลาดเพราะนั้นต้องเน้นความละเอียดนิดหนึ่ง
อืม อ่า
นะครับ อาอาจจะพ่นช้า เป็นละอองนะครับแต่ให้ถูกทุกยอด
เป็นละอองฝอยนะ อ
รอืบๆทรงพุ่มเลย
ม อ่า
รอบๆทรงพุ่มเน้นละเอียดนิดหนึ่งให้ถูกทุกยอด
เน้นละเอียด อ่า
นะ อันนั้นก็คือการเป็นการพ่นสารครั้งแรกนะ
อืม
ช่วงใบเพสลาด
ครับผม
นะ พอรอบสองเนี่ยรอบสองนี่มันเป็นการเติมเต็มสาร รอบนี้เราเติมอีกห้าร้อยเนื่องจากว่าสภาวะอาจจะมีฝนอะไรขึ้นมานะเป็นการเติมเต็ม
อืม อ่า มีผล
สารให้มันได้ประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้นหรือดี
มากยิ่งขึ้น
ดียิ่งขึ้นก็ปรับเป็นละอองฟุ้งกันแต่เดินเร็ว
อ่า
อ่าเน้นเดินเร็ว แต่ว่าแต่ให้ทั่วเหมือนกันตั้งแต่ยอดลงมาครับเน้นเดินเร็ว
อ๋อ ทั่วเหมือนกัน ได้ครับ แล้วระยะเว้นเนี่ยก็คือประมาณสิบวันจากจากรอบแรก
เจ็ดถึงสิบวันนะเจ็ดถึงสิบวันนะครับหลังจากนี้ไปก็คือ
อืม ได้ครับ
จะหยุดหมดทุกอย่างละยกเว้นทางใบ
อืม
อ่ายกเว้นทางใบ
อ๋ออ่า
ครับ
เน้นสะสมอาหารทางใบต่อจากนี้
ในสะสมอาหารทางใบต่อนะอย่างที่เราไปเห็นใน
อืม
ในห้องเก็บปุ๋ยเก็บยาเรียบร้อยแล้วนั่นคือเตรียมที่จะสะสมอาหารต่อ หลังจากที่เราพ่นอย่างเงี้ย
อืม
สังเกตว่าอากาศมันเนี่ยครึ้ม
คือ
หรือว่าอากาศมันเปิดให้พ่นแต่คาดว่าฝนไม่ตกคาดว่าฝนไม่ตกแต่ระยะปลอดฝนจริงๆอ่ะถ้าชัวร์จริงๆก็คือสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
อ่าสองชั่วโมงแล้วเพราะใบมันแห้งแล้วเนื่องจากว่าเราใช้ยาจับใบด้วยสารเสริมประสิทธิภาพเนี่ยมันทำให้ดูดซึมเร็วใบมันแห้งเร็ว
อืม อ่า อืม
อ่าอันนี้ก็ถือว่า อ่าสองชั่วโมงนี่ชัวร์นะแต่ยังต่ำก็คือหนึ่งชั่วโมงก็แห้งแล้วนะ
สองชั่วโมงชัวร์ แห้งแล้ว อืม
ก็ได้รับสารเต็มที่ปีนี้แนะนำอย่างหนึ่งก็คือติดตามอุตุ
น่าสำคัญเลยอุตุ
อ่าอุตุให้ให้ใกล้ชิดเลยนะครับเพราะว่าฝนมันมาเนี่ยปีนี้มันเป็น อ่าลานิญา
ลานิญาแล้ว
อ่าลานิญาแล้วเนี่ยฝนมันจะมาแต่ละช่วงเนี่ยต้องดูว่ามันจะมาช่วงไหนช่วงไหนเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีก่อนที่จะวางแผนพวกลงสารอะไรเนี่ยเราต้องเตรียมต้นให้ดีก่อนสะสมอาหารให้เพียงพอนะครับผมให้ข้อคิดอย่างหนึ่งว่าการทำสารต้องทำให้ใบหนานิดหนึ่ง
เตรียมต้น ใบหนา
อ่าใบหนานิดหนึ่งและสะสมอาหาร เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารไปเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกในอนาคตต่อไปนะครับสำหรับการลงสารเนี่ยต้องสังเกตต้องรู้ว่าทุเรียนตัวเองอายุกี่ปี นะครับ
อืม
กี่ปีนะครับแล้วก็สามารถวางแผนปกติภาคตะวันออกเราเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอากาศค่อนข้างที่จะแห้งและร้อนพวกนี้สารก็ไม่น่าจะเกินพันสองถึงพันสี่ประมาณนี้นะ
อืม ครับผม
ทีนี้มันต้องอ่าถ้าจะใช้พันสองถึงพันสี่เนี่ยมันต้องแปดปีขึ้นไป
อืม
นะแปดปีขึ้นไปเพราะทรงพุ่มใหญ่แล้วนะครับกับว่าต้องเพิ่มปริมาณโดสของสารลงไปอย่าง
ทรงพุ่มใหญ่
เราอาจจะต้องเทคนิคผมก็คืออย่างที่บอกแล้วก็คือต้องพ่นไปสองระยะ
พ่นไปสองระ
เพื่อเป็นการเติมเต็มสารด้วย
อ่า แบ่งการฉีดพ่นสาร
แบ่งกันฉีดไปสอง
สองรอบ
สารนี่ครับ ก็สะสมอาหารให้เพียงพอเลี้ยงใบให้หนาไว้มันมันจะมีพื้นที่ ปรุงอาหารเลี้ยงลูกเลี้ยงดอก ในอนาคตต่อไปได้นะ
โอเคครับ
นี่ก็คือเขาเรียกอะไร ระยะปลอดฝนที่ทุกคนกลัวกัน
อืม
นะหลังจากนี้ไปไม่เป็นไรนะมันทำงานแล้วมันจะหยุด กระบวนการสารมันเริ่มทำงานตั้งแต่รอบแรกมาแล้วอันนี้เป็นการเติมเต็มรอบที่สองที่เขาเจอปัญหากันเยอะๆใช่ไหมแสดงว่าหนึ่งปริมาณสารไม่พอ
เติมเต็ม
อ่าสองอ่าการคุมคน คนนี้ต้องเตรียมนะเนี่ยเดี๋ยวหลังจากพ่นสารวันนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้เขามาตัดหญ้าแล้วก็จะคาดโคน
คาดโคน
เพื่อฝนมาให้มันระบายได้เร็วมากที่สุด
อืม
ถ้าดินมันยังอุ้มน้ำอยู่ก็คือ มันอาจจะต่อยอดใบด้วย
ต่อยอดได้
ครับเพราะว่าอย่างที่บอก ถ้าใครพ่นสารครั้งเดียวและเจอปริมาณฝนเยอะๆมีโอกาสได้ใบมีโอกาสแตกใบ
อืม
เพราะสารเนี่ย ยิ่งโดนฝนเนี่ยมันเป็นการเติมเต็มไนโตรเจน ให้กับต้นไม้ด้วยให้กับดินด้วยมันก็จะทำให้กลายไปว่าทุเรียนไปพัฒนาเป็นการต่อจิบต่อยอดไปเฉย
อืม อืม
แสดงว่าสารที่เขาพ่นนั้น
อ่า ไม่ปริมาณไม่พอ
ปริมาณไม่เพียงพอ อย่างผมนะผมผมทำสารมาสองรอบโดยตลอดเพื่อเพื่อป้องกันตรงนี้แหละ
ป้องกันอย่างนี้ อ
เออเป็นการเติมืเต็มสาร
ม
เนี่ยก็เกิดลองลองเอาเทคนิคไปใช้ได้ครับ
นะครับ
สมมติว่ายอดมันอยู่ที่เราจะพ่นปีนี้พันสองเนี่ยเราก็อาจจะแบ่งเป็นเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
หรือแปดสี่ได้หมดเลยครับ
อืม อ่า อาจจะปรับ ปรับพฤติกรรมการฉีดสารใหม่นะครับสำหรับพื้นที่ที่มีปริมาณฝนชุก
อืม ใช่ครับ
อ่า
คือแล้วมันอีกอีกอย่างหนึ่งที่ผมแบ่งแบ่งพ่นเนี่ย ก็เป็นการป้องกันการ toxic ของใบทุเรียนด้วยบางทีพ่นเจอแดดจัดๆแล้วนั่นมันจะทำให้ใบกรอบใบเสียได้ง่าย
อืม อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเราแบ่งพ่นเป็นสองระยะดีกว่า
อ่า โดยแบ่งปริมาณ
คือใช่ หลังจากนี้ไปก็คอยดูใบเติมอาหารทางใบไป
แล้วแปลงนี้หลังจากอาจารย์ฉีดรอบแรกไปเนี่ยมันมีฝนมีอะไรตามมาจากหลัง หลังจากนั้นอีกไหมครับ
เออ ค่อนข้างที่จะโชคดี
อืม
ค่อนข้างที่จะโชคดีไม่เจอฝน
ไม่เจอฝนเลย
<laughs> ไม่เจอฝนเลยมันมาเมื่อเช้านี้ปล่อยๆนะแต่ไม่เยอะดินยังแห้งอยู่แล้วเพราะนั้นสบาย
อืม อ่า สบาย
หวังว่าหวังว่านะเทวดาคงช่วยเราไป
<laughs>
<laughs> หลังจากนี้ไปก็ไม่เกิน สี่สิบห้าวัน
ครับผม
และอาจจะเห็นภายในสามสิบวันนี้หรืออย่างช้าสุดก็ไม่เกินสี่สิบห้าวันเราต้องได้เห็นดอกเห็นอะไร
อืม อ่า ใน step ต่อไปครับอาจารย์คือหลังจากเราฉีดพ่นสารรอบที่สองแล้วอาจารย์จะมีเทคนิคการสะสมอาหารอะไรบ้างใช้ใช้ตัวไหนบ้างครับอาจารย์
เอ่อก็ตอนนี้ที่ที่เราเตรียมไว้มันก็จะมีอ่าเขียวใหญ่พวกสาลาย
อ่าสาหร่ายสาหร่ายอะมิโนครับผม
สาลายอะมิโนอ่าสาลายอะมิโนนี่ขาดไม่ได้เลยนะอ่าต้อง
อืม
ต้องคอยเติมเต็มตลอด แคลเซียมโบรอน
แคลเซียมโบรอน
อ่าแคลเซียมโบรอนพวกนี้ แล้วก็ก็เติมไปแล้วเราจะไปเติมพวกอ่าอะมิโนอีกอะมิโนนี่ก็ต้องเติมตลอดทั้งทางใบและใต้ทรงพุ่ม
อืม
มันนี่คือ แล้วก็ทางดินนี่หลังจากใส่ปุ๋ยรอบนี้เรางดหมดละทางดิน
อ่าทางดินนี่คือไม่ไม่ไม่ได้เติมแล้ว
เราก็จะให้ทางใบอย่างเดียวมันก็จะมีพวกแม็กซิง
อ
อ่าพืวกแม็กซิงพวกเขียวใหญ่
มอ่าแม็กซิง เขียวใหญ่
แคลบอลอะมิโนซาน
อืมแล้วพวกปุ๋ย
ที่เรามีก็อ่า
อาจารย์
ซี ยี่สิบสี่
สี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบอ่าแต่ ซี ยี่สิบสี่นี่เราพ่นไปหมดแล้วทีนี้มันก็เหลือศูนย์
อืม
ยี่สิบห้า สามสิบไอ้ตัวนี้ก็ต้องคอยเติมตลอด
อ่าศูนย์ยี่สิบห้าสามสิบ อ
อืมคอยืเติมทุกครั้งก็จะเป็นการสะสมอาหารไปด้วย
ม อ่าสรุป
หรือละอาจจะสลับด้วยสมมติว่าสถานการณ์ฝนมันชุก
อ
ฝนมันืตกมาตอนเราก็จะใช้ศูนย์
ม
ห้า สอง สาม สี่
ศูนย์ห้าสองสามสี่
อ่าสลับกับศูนย์ ยี่ห้า สามสิบ
อืมในกรณีที่ปริมาณฝนเยอะอ่าอาจจะปรับเป็นตัวศูนย์ห้าสองสามสี่
มี ปริมาณฝน ใช่
อืมแต่สรุปแล้วนะครับก็คือหลักๆก็คือก็คือจะเน้นเป็นตัวอะมิโน
อ่าอะมิโนซานร้อยอ่าอะมิโนสลาย
อะมิโนสาหร่ายอ่าแล้วก็ตัวแคลโบ
แคโบ
แคลเซียมโบรอนนะครับผมแล้วก็จะเป็นปุ๋ยสะสม
สะสม
ศูนย์ ยี่ห้า สามสิบ
ศูนย์ ห้า สามสี่
ถ้าฝนเยอะเปลี่ยนเป็นศูนย์ ห้า สอง สามสี่
ห้าสามสี่อันนี้คือ
อืม
สูตรที่นี่
อ่า จนจนถึงระยะใบตันเลย
ใบตัน
เจ็ดถึงสิบวันครั้ง
เจ็ดถึงสิบวันต้องพ่นครั้งหนึ่งเจ็ดถึงสิบวันพ่นครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามันชนรอบพอดีกว่าจะพ่นหมดทั้งสวนนี้ก็อยู่ระยะเจ็ดวัน
อืมอ๋อพอดีแปลงนี้แปลงนี้
พ่นพอดีเลย วนลูปอยู่อย่างนี้แหละ เพราะมันเพราะมันเยอะมันมีหลายแปลง
จากสักครู่นะครับที่เราพาไปดูโกดังเก็บยาของอาจารย์ธีรภัทรนะครับผมตอนนี้ก็พามาดูโกดังปุ๋ยกันว่าปีนี้นะครับจะใช้เทคนิคอะไรใช้ปุ๋ยตัวไหนนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวสะสมอาหารนะครับแค่สองกระสอบตัวนี้จะเป็นตัว แปดยี่สี่ จะเหลือแค่สองลูกแล้วอึ๊บ อ่าแล้วก็จะเป็นปุ๋ยพวกสูตรทำใบนะครับที่ยังเหลือใช้อยู่ก็จะใช้กับทุเรียนเล็กที่อยู่ในแปลงอ่าจะเป็นตัวหกสามสามแล้วก็จะเป็น ตัวยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผม